วันนี้รายการไอไซของเรานะครับก็มีการทดลองสนุกๆอีกการทดลองหนึ่งนะครับมาแนะนำให้น้องๆทางบ้านได้ทำกันนะครับวันนี้ผมมีผู้ช่วยตัวน้อยของผมสองคนก็คือซ้ายของผมนี่คือน้องอะไรเอ่ย
มิมี่
มิมี่นะครับขวาแล้วครับ
มิมี่
น้องมิมิวนะครับโอเคนะครับการทดลองวันนี้นะครับเราจะพูดถึงแก้วใบนี้แก้วนี้สีอะไรครับ
สีดำค่ะ
สีดำน้องมิวสีอะไร
ดำ
จริงเปล่าสีดำเหรอเดี๋ยวดูดีๆนะว่าแก้วเนี่ยเป็นสีดำหรือเปล่านะครับดูนะครับแก้วนี้นี่นะครับไม่ใช่แก้วธรรมดาคราวนี้เนี่ยใช่ เราจะมีนะครับ น้ำในนี้นะครับแล้วก็จะเติมลงไปแล้วดูนะว่าเป็นยังไงนะครับดูนะเติมลงไปแล้วยังไง
ควันขึ้น
ระวังนิดหนึ่งนะครับ อ่าดูสิครับ ว่ามันใช่แก้วสีดำธรรมดาทั่วไปหรือเปล่า โอ้โห เป็นไงครับ เห็นเป็นรูปอะไรครับ เห็นเป็นรูปอะไร เห็นเป็นสีดำหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อ่ามันมีรูปของตึกขึ้นมาเห็นไหมก็คือรูปอะไรก็ได้ถูกไหมที่อยู่บนแก้วนี้นะครับ ถูกไหม
ใช่
เอ้าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นนะคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่ทราบค่ะ
เหรอโอเค เดี๋ยวดูเป็นเพราะควันใช่ไหมโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเราจะทำให้
ควันมั้ง
นะครับแก้วธรรมดาเนี่ยกลับไปเป็นสีดำอีกได้ไงอ่ะเราเทน้ำกลับไปนะครับ อย่างนี้นะ โอเค นะครับปิดฝา
ควันยังขึ้นอยู่เลย
ควันขึ้นมาเลยดูเห็นไหมยังมีรูปอยู่หรือเปล่าครับ
มี
มีนะโอเคลองสังเกตรูปนี้ ถ้าเราเท
ไอ้กับเป็นมา
เห็นไหมครับ
อืมจริงด้วย
เอ๊ะ
ควัน
ทำไมรูปมันหายไปแล้วล่ะครับตอนนี้กลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิมอีกแล้วเห็นไหมครับ
ควันมั้ง
น้องมิมี่คิดว่าเป็นเพราะอะไรเอ่ยตรงส่วนนี้
น้ำเย็นกับน้ำร้อน
น้ำเย็นกับน้ำร้อนเก่งมากเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุณหภูมิถูกไหมน้องมิมี่ว่าไงครับเห็นเหมือนกันหรือเปล่าควันใช่ไหมโอเคที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันเลยครับ สาเหตุที่แก้วน้ำสามารถเปลี่ยนสีได้นั้นเป็นเพราะพื้นผิวของแก้วมีส่วนผสมของสาร Thermochromic liquid crystal ที่เปลี่ยนสีได้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงการจัดเรียงโครงสร้างของโมเลกุลทำให้แสงที่สะท้อนจากสารนี้สามารถเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเติมน้ำร้อนลงในแก้วสีดำบนตัวแก้วจึงหายไปเห็นเป็นลวดลายสีสันสวยงามขึ้นมาแทนที่และเมื่อเราเทน้ำออกนะครับและใส่น้ำเย็นลงไปแทนน้ำร้อนอุณหภูมิก็จะลดลงแก้วจึงเปลี่ยนสีกลับมาเหมือนเดิมครับ สาร Thermochromic liquid crystal นี้นะครับเป็นสารที่เราใช้ตรวจวัดอุณหภูมิได้อย่างง่ายดายนะครับเป็นเทคนิคที่ประหยัดแล้วก็มีความรวดเร็วไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ซับซ้อนเลยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าโดยสังเกตจากสีที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับ